มาเบิ่งแดนเซอร์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แหน่พี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้คักคักค่ะ สรรหามาคักอีหลีค่ะ
โอ้ย กะเดา เดาจงไว้ให้หมู่เดียวนั่นจะสองคนผุนได้ตัวนี้ สีเดาผู้เดียวเท่านี้แท้ ผ่านบ่พี่น้อง ผ่านบ่ ผ่านแล้วสองคนบ่ได้ตายแล้ว มีเงินจ้างบ่เนาะ ได้เสื้อหลายปานนี้ เอาแนะนำตัว
สวัสดีครับ ชื่อวิทย์ครับผม
ชื่ออะไรนะ
ชื่อวิทย์ครับ
อายุกี่ปี
27 ครับ
คนจังหวัดไหน
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นพะนะ ขอนแก่นนี่ใหญ่บ่
ใหญ่ครับ ใหญ่
เอามา มาออดิชั่น อ่ะ อาจารย์ไป ขอเร็วๆ อ่ะเนี่ย ผ่านบ่ ผ่านบ่ มา มาละ โอ้ ขอนแก่นมันแน่นอนเว้ย ขอนแก่นมันแน่นอนอยู่แล้ว เอาคนสุดท้ายบัดนี้เฮา
สวัสดีครับ ชื่อฟิล์มครับ
ชื่อฟิล์ม อายุกี่ปีลูก
20 ปีครับ
20 ปีนี้ 20 ปีใหญ่ปานนี้ มีหมอยไป
เตมอายะ
มีมันนี่ เอ้า เอา มันยังขึ้นเรือ จะไปลื้อเสื้อลูก เขาสิหัวเขาไปกระเทย ปิดบังไปก่อน ปิดบังไปก่อน เออ ไป
เอ้า
โอ้ ผ่านบ่แม่ ผ่านบ่ นี่ละแดนเซอร์ของเฮาสี่คนผ่านแล้ว ผ่านแล้ว รอบนี้ถือว่าผ่านการทำงาน แต่ว่าซุมนี่เด็กน้อยขอนแก่นมันเดาฟ้าเดาลมเป็นเว้ย เออ สอนไผเดาแน่ หน้าตาดี หล่อบ่นี่แม่ หล่อกะซ่าง หล่อปานนี้เขาก็ยังบ่เอาอยู่
นั่น อย่าพาดพิง อย่าพาดพิง
ผู้พาดพิงหน้าเวที
โอ้ สันดอก โอ้ เขาโมนี่วัตตี
เออ
เพลงนี้ตรงกับชีวิตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คักคักเด้อพี่น้อง มาฟังเบิ่งค่ะว่าตรงส่ำใด
ผู้ใดมีโทรศัพท์เปิดแฟลชให้แน่เด้อขอแฟลชคนละหนึ่งดวงหน่อยแล้ว เปิดไฟฉายไฟฉาย ขอโทษทำไมในเมื่อใจนั้นไม่รู้สึกผิด ในเมื่อเธอคิดกำไรชีวิตคือการนอกใจ เธอก็รู้ว่าฉันต้องเจ็บ แต่เธอยังทำมันลงไป ที่ผ่านมาฉันไม่เชื่อใคร คิดว่าเป็นข่าวลือเท่านั้น เมื่อเจอกับตาหัวใจก็เห็นแต่ฟ้ามัวมน เพิ่งรู้การโดนคนรักหักหลังมันทรมาน ไม่อยากมองหน้าคนมักง่ายไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น อยากบอกเธอแค่เพียงสั้นๆให้เลิกแล้วต่อกันทุกอย่างผู้ชายอย่างฉันรักผู้หญิงได้ครั้งละคน และความเชื่อใจฉันให้ได้แค่คนละครั้ง ฝากชีวิตกับเธอไม่ไหว ต้องตัดใจตีตัวออกห่าง รักแค่ไหนก็ต้องแยกทางดีกว่ารอฟังข่าวคนหลายใจ ครั้งเดียวก็เกินจะพอ ไม่มีพรุ่งนี้ไม่มีถนนให้เริ่มต้นใหม่ ถึงแม้ทำใจให้กว้างแค่ไหนมันก็ไม่พอ หมดความหวังเมื่อรักไม่ซื่อ มันไม่มีอะไรให้รอ จบกันไปให้เธอไปต่อ กี่รักก็ช่าง ผู้หญิงอย่างฉันรัก ฝากชีวิตกับเธอไม่ไหว ต้องตัดใจที่ตัวออกห่าง รักแค่ไหนก็ต้องแยกทางดีกว่ารอฟังข่าวคนหลายใจ ครั้งเดียวก็เกินจะพอ ขอบคุณกำลังใจพี่น้องตั้งหน้าเวทีครับพี่น้องวันนี้ขอบคุณทางเทศบาลเมืองชุมแพ ครับผม เพื่อนหลายเด้อ พี่น้องไทยขึ้นมาเลยเด้อ ข้างหลังขอเสียงในเร็วรับไปรับไป อ่ะลองได้ลองช่วยกันนะครับผม ผู้หญิงอย่างฉัน รักผู้ชายได้ครั้งละคน และความเชื่อใจฉันให้ได้แค่คนละครั้ง ฝากชีวิตกับเธอไม่ไหว ต้องตัดใจตีตัวออกห่าง รักแค่ไหนก็ต้องแยกทาง ดีกว่ารอฟังข่าวคนหลายใจ ครั้งเดียวก็เกินจะพอ ครั้งเดียวมันก็เกิน พอ
ช่อง Papatt กดไลค์ Subscribe และติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ